มีคนเยอะจังเลยในความสัมพันธ์น่ะ ถ้ามัน ขยับไม่ได้ คือมันขยับไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เขา บอกว่ามันขยับไม่ได้ นะ ในความสัมพันธ์นี้ตาไม่รู้ ว่าเขามีคู่คุณมีคู่ยังไง แต่ถ้ามันขยับไม่ได้ มันคือสิ่งที่เขาบอกว่ามันขยับไม่ได้ เขาก็ต้องเจ็บปวดไป ความสัมพันธ์เนี้ย ถึงแม้มันจะแบบอยากจะเริ่มต้น อย่างไรเนี่ย มันจะเริ่มต้นด้วยความผิด ศีลไม่ได้ นะ เพราะว่า มันก็ต้องมาแก้กันอยู่ดีมันเหนื่อย ถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนี้ก็ต้องตัดไฟแต่ต้นลมถูกไหมคะ อันนี้ไม่รู้นี่คือข้อความของใคร ถ้ามันวุ่นวายใดๆ ความสัมพันธ์คือการต่อสู้ของคนสองคนไม่ใช่ต่อสู้อยู่คนเดียว ไม่ใช่ว่าฉันตัดสินใจเองแล้วฉันไปคนเดียวมันไม่ได้ มันคือความเป็นคู่เนาะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าจะกลับมาในชีวิตกันละกัน เนี่ย ถ้าจะเป็น6ถ้วย ถ้าจะเป็น6ถ้วย คือกลับมาในเชิงรูปแบบคนรักนะ หรือในเชิงเอาคนรักก่อน ถ้าจะมาเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่แบบ ชัดเจนมั่นคงเป็นคนรักกันจริงๆ แต่ละคนจะต้องไม่มีพันธะทางจิตวิญญาณกับ จิตวิญญาณดวงอื่น ต้องไปเคลียร์ตรงนั้นก่อน แล้วถึงจะกลับมาในชีวิตในรูปแบบเชิงความรักโรแมนติกได้ แต่ถ้า สุดท้ายละ ท้ายสุดละ คุณมีคู่เขามีคู่ แล้วก็รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันสบายใจละ แล้วจะกลับมาเป็นแบบเพื่อนกัน เขาต้องชัดเจนบางอย่างที่ไม่ คิดไปเอง ไม่กล้าทัก หรือเจ็บปวดอยู่ตรงนี้ ฉันไม่เป็นไรหรอก เขาต้องเป็นคนที่มันดีกว่าเดิม ที่มัน ไม่ใช่ คิดเองเออเอง หรือ เงียบไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเป็นคนที่กล้าคุยนะ ตรงไปตรงมานะ อย่างเงี้ย